นี่คือหน้าร้อนปีนี้ครับ ที่ไร่5ดาวร้อนแค่ไหนดูครับ สายยางนี่ไหม้เลยครับ ผมมีต้นไม้ที่ผมปลูกทิ้งได้ ในปีที่ผ่านมานะครับ มีต้นอะไรบ้าง เรื่องราวเป็นอย่างไร มาดูของดีใน EP นี้กันเลยครับ กับ EP 9 สวนปล่อยทิ้ง ชุดนี้แบบง่ายๆแล้วกันนะครับ มาให้ดูผลงานของการทิ้งไว้แต่คุ้มค่าการรอคอยครับ มีต้นไม้หลายต้นนะครับที่ผมปลูกปล่อยทิ้งไว้ทำมาแล้ว 8 EP นะครับ ตามมาดูได้แล้วก็ในปี 2567 นี้ ร้อนและก็แล้งมากๆครับ ส่วนด้านหลังที่เห็นรกๆนี่นะครับ คือไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะเรียกว่าแทบจะนะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรเลย มาดูครับว่ามีของดีอะไรบ้างครับ มาดูกันเลยครับ ข้างหลังเนี่ยดูเหมือนเป็นป่าเลยครับ ในปี 67 นี้นะครับ 2567 เนี่ยร้อนและก็แล้งมากๆ ผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรในส่วนนี้เลยนะครับ ปลูกปล่อยทิ้งเลย แต่มีของดีที่ซ่อนอยู่ครับ มาดูครับว่ามีอะไรบ้าง มาดูเลยครับ นี่ครับผมเดี๋ยวขอดูหน้าคนก่อนนะครับผู้คนปลูกครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับครูหน่อยของน้ำขุ่นนะฮะครูหน่อยน้ำขุ่นส่งมาให้ครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ ที่เห็นในมือผมนี้คือมันเทียนนะครับ มันเทียนหรือมันเสานะฮะภาษาทางการก็คือมันเสามันเทียนนะครับ บางที่ก็เรียกมันนกนะฮะแต่นี่จริงๆผมเรียกมันเทียนนะครับ เคยทานเป็นแท่งยาวๆเหมือนเทียนครับ เหมือนเสาเลยเนี่ยฮะโอ้โหทรัพย์ในดินครับ ปลูกไว้1 ปีทิ้งไว้ครับเนี่ยเริ่มมาแล้วครับ เยอะแยะเลยครับ เห็นไหมครับ นี่คือมันเทียนที่ไร่5ดาวนะครับ ต้องขอบคุณครูหน่อยครัวน้ำขุ่นนะครับอำเภอน้ำขุ่นเป็นอย่างสูงนะครับ ส่งสายพันธุ์มาให้ เรามีมันเทียนที่ไร่5ดาวแล้วครับ ปล่อยทิ้งเลยนะครับ เนี่ยไม่ทำอะไรมากมายครับ นี่คืออันแรกครับ แล้วก็ตรงนี้เท่มาก เดี๋ยวให้ดูครับ ม่วงสวยเลยครับ มองเห็นไหมครับ ม่วงสวยเลยครับ ตามแนวนี่ครับ ม่วงนี่แหละครับ คือทรัพย์สินทรัพย์ในดิน มันที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ คือมันหอมหรือมันเลือดนก มันข้าวก่ำมันเท้าช้าง มันเล็บเสือเรียกหลายชื่อมากครับ ม่วงสวยเลยนะครับ ผมปลูกทิ้งไว้เป็นปีแล้วครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งเลยไม่ได้ดูแลอะไร นี่คือมันที่ผมมีรักษาพันธุ์ไว้นะครับ ที่ไร่5ดาวครับทำบวชมันอร่อยมากครับ โอเคครับ นี่คือความภูมิใจครับ ของสวนปล่อยทิ้งไร่5ดาวนะครับ โอเค ผมมีอีก 2 ชนิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังเหลืออยู่ไหมเพราะว่าเราเหมือนที่บอกครับ ไม่ได้มีงานดูแลสวนงานเดียว มีงานอื่นอีกหลากหลายงานนะครับ ก็เลือกต้นไม้ที่ปลูกง่าย เลยได้ทำ EP เรื่องสวนปล่อยทิ้งถึง 8 EP แล้วนะครับ นี่คือ EP ที่ 9 นำให้ดูเลยครับว่าถ้าเราปล่อยทิ้งทั้งแล้งเลยนะครับ ตั้งแต่จริงๆตั้งแต่หน้าหนาวนะครับ พฤศจิกาตั้งแต่ตุลาครับฝนเริ่มหมดก็ปล่อยยาวมาจนถึงเนี่ยเดือนพฤษภาคม 2567 นะครับ หลายเดือนมากครับ ต้นไม้ก็เริ่มขึ้นมาเองตามธรรมชาติ นี่คือต้นไม้ที่ปลูกปล่อยทิ้งได้จริงๆครับ มาดูครับว่าของดียังอยู่ไหมมาดูกันเลยครับ มันเป็นป่าเลยครับตรงนี้ โอเคครับ หาไม่เห็นแล้วครับ ตรงนี้ไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับยังเหลือไหมปีนี้ หรือยังไม่ขึ้น ขออนุญาตนะครับ ตั้งภาพตังมาไหวไหมครับเนี่ย ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็น ยังไม่ขึ้นนะครับ เป็นมันอีกนิดนึงอาจจะต้องรอสักช่วงหนึ่งครับ เพราะว่ายังไม่ขึ้นนะครับ อาจต้องรออีกนิดนึงแต่ของดีอยู่นี่ครับตามมาเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นป่าน้อยๆแล้วเห็นไหมครับ ดินตรงนี้ถมเองนะครับ ถมเองแล้วก็ปลูกต้นไม้ที่ดูแลง่ายเป็นไม้ป่าแล้วก็ไม้กินได้ด้วยครับ นี่ อันนี้ก็ ของดีครับ ขึ้นแล้วครับ ได้มาจากสวนจิตดาวอุบลนะครับ ขอบคุณคุณแสงนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ใบสาบเสือนะครับตัวนี้ครับ นี่คือกลอยครับกลอยมาจากอุบลราชธานีนะครับ มาอยู่ที่ไร่5ดาวสกลนครแล้วครับ เยอะเลยครับตรงนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดครับ นี่คือกลอยนะครับ กลอย สวยมากเลยครับ นี่ก็ปล่อยทิ้งนะครับเขาเริ่มขึ้นได้เองแล้ว แล้วก็นี่ครับที่เคยคุยไว้ใน EP เก่าๆครับ <laughs> น่ารักมากเลย นี่คือหวายนะครับ หวายขาวมาจากภูพานนี่ครับหนามขาวสวยเลยครับ นี่ก็ปล่อยทิ้งมีการดูแลนะครับ สังเกตว่ามี ท่อน้ำเล็กน้อยนะครับ ในช่วงแรกๆแล้วก็ให้นะครับ ไม่ได้ว่าทิ้งจนกระทั่งว่าไม่ดูแลก็เลย แต่พอเขาเริ่มโตเราก็ปล่อยได้แล้วครับ นี่ครับ เป็นหวายขาวจากภูพานสกลนครนะครับ นี่คือบางส่วนอยากให้ดู ด้านหลังผมครับ ด้านหลังนี่จะเป็นบริเวณที่ทำเป็นป่าไว้นะครับ เป็นป่าส่วนตัวของไร่5ดาวนะครับ แล้วก็นำต้นไม้ที่ดูแลง่าย ๆ มา เรียกว่าอะไรครับ สะสมไว้ที่นี่ ถ้ามองธรรมดานะครับ มีคนอยากจะบอกว่ามาขอเยี่ยมชมไม่ต้องมาชมก็ได้ครับ รกมากต้องขออภัย แต่ถ้าเกิดอยาก รู้จริงๆ ค่อยว่ากันนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มของไร่5ดาวความรู้นะครับ ก็จะมี ช่องทางติดต่อโดยตรงมาชมอยู่แล้วครับใครที่ซื้อสินค้าผมก็ลองดูนะครับผมมีข้อมูลให้ในห้องของลูกค้าทุกคนนะครับห้องคลังความรู้ไร่5ดาวนี่ครับมีมะฮอกกานี แล้วก็มะค่าโมงหลากหลายไม้ป่านะครับ ไม้ป่าอ้าว <laughs> นี่ปลูกปล่อยทิ้งก็เป็นผลครับแต่ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยสวย สับปะรดครับ ปล่อยทิ้งไว้ก็ยังพอได้กินบ้าง โอเคครับตามมาเลยครับตามมาเลย โอเคครับ ก็คงทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือต้นไม้ที่ปลูกปล่อยทิ้งแต่ต้องระวังครับเขาไม่ชอบน้ำถ้าโดนน้ำท่วมหนึ่งครั้งเนี่ยก็ตายได้เลยนี่คือต้นฝางนะครับฝางเสนหรือฝางแดงนะครับเนี่ยฮะฝางเสนเป็นสมุนไพรนะครับมีตรงนี้2ต้น3ต้นครับก็เป็นไม้ที่เรา รักษาพันธุ์ไว้ครับนี่ครับฝางเสนก็เก็บมาเพาะเองตั้งแต่เป็นเม็ดนะครับเนี่ยกว่าจะได้ปลูกลงดิน เป็นยังไงบ้างครับ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ สวนปล่อยทิ้งก็จะมีของดีซ่อนอยู่นะครับโดยเฉพาะเมื่อเราเป็นคนปลูกเองจะรู้เลยว่าต้นไม้ต้นนี้มีค่าต้นนี้หายากนะครับโดยเฉพาะที่เห็นนะครับข้างล่างนี้คือมันเทียน หรือมันเสานะครับแล้วก็มันหอมมันม่วงมันแซงมันนกนะฮะยังไม่เห็นในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูกันว่าจะได้ไหมเพราะว่าปลูกค่อนข้างยากครับตัวนี้นะครับ นี่คือแนวคิดของการทำสวนที่เราไม่ต้องเฝ้าทุกๆวันนะครับมีภารกิจอื่นๆมากมายบางคนคิดว่าทำสวนเนี่ยต้องเฝ้าต้องอยู่ต้องนอนค้างต้องจ้างคนดูแลของผมเองเนี่ยไม่มีคนเฝ้าสวนที่ต้องจ้างดูแลเลยครับเราให้เทวดาดูแลนะฮะต้องขอบพระคุณเทวดาด้วยครับแล้วก็ฝนฟ้าอากาศแล้วก็เลือกต้นไม้ ที่อยู่ได้ด้วยตัวเองดูแลเขาช่วงแรกกันเองนะครับนี่คือ EP ที่ 9 ใครต้องการดู EP ย้อนหลังของไร่5ดาวเรื่องสวนปล่อยทิ้งมีต้นไม้หลายๆต้นนะครับที่แนะนำให้ดูก็เรียนเชิญนะครับขอบพระคุณครับทุกวิวทุกไลค์ subscribe ครับสวัสดีครับ
ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทุกชนิดนะครับจะได้รับเข้ากลุ่มคลังความรู้ ส่วนการรับชมวิดีโอสามารถดูที่รูปดาว สีต่างๆได้ครับจะมีแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน ท่านที่ต้องการความรู้ที่เข้มข้นขึ้นกว่านั้นนะครับสามารถมาอบรมได้ที่ไร่5ดาว กรณีนี้ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนะครับทางโซเชียลต่างๆได้เลยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านไปอย่างสูงครับขอบคุณมากครับจากไร่5ดาว